กับครูวิกเตอร์ในรายการ Hello English รายการที่คุณผู้ฟังจะได้เรียนภาษาอังกฤษหลากหลายแง่มุมไปด้วยกันกับครูวิกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง คำศัพท์ สำนวน แง่คิด รวมไปถึงเกร็ดความรู้ทางวัฒนธรรมต่างๆ คุณผู้ฟังทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ ว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ คือการกระทำพื้นฐานที่เราทุกคนสามารถจะพึงกระทำได้ Most people feel the need to help others when they can. It's one of the things that binds us all and makes us human. We all know the health of a community means looking after the well-being of everyone. วันนี้เราจะมาเรียนสำนวนที่พูดถึงการช่วยเหลือกันนะครับ สำนวนแรกคือ be there for someone. If you are there for someone, you are ready to listen to their problems and to help and support them. สำนวน be there for someone ภาษาอังกฤษเราใช้บ่อยมาก เพื่อที่จะสื่อสารว่าเราจะคอยอยู่ตรงนี้พร้อมรับฟังปัญหา และช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนของเราเสมอนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ Jimmy is a good friend. He's always been there for me when I needed help or advice. อีกครั้งนะครับ Jimmy is a good friend. He's always been there for me when I needed help or advice. จิมมี่เป็นเพื่อนที่ดีของฉันเสมอมา เขาอยู่ตรงนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการคำแนะนำหรือความช่วยเหลือ ลองพูดตามอีกนะครับ Jimmy is a good friend. He's always been there for me when I needed help or advice. การที่เราพูดว่า he's always been there ใช้ present perfect has always been ต้องการที่จะเน้นย้ำว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เขาอยู่ตรงนั้นเพื่อเราเสมอมานะครับ สำนวนถัดมาครับ Lend a hand. Lend a hand. L E N D lend a hand H A N D คำว่า lend แปลตรงตัวก็คือให้ยืมใช่ไหมครับผม To lend a hand ถ้าเราแปลตรงตัวอาจจะแปลว่าให้ยืมมือ แต่ในที่นี้เมื่อเป็นสำนวนเราจะแปลว่าให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับ If you lend someone a hand, you help them to do something. มาลองฟังตัวอย่างประโยคกันครับ Had I known you were having trouble, I could have lent a hand. Had I known you were having trouble, I could have lent a hand. ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ว่าเธอลำบากอยู่ ฉันก็คงจะช่วยเธอไปแล้ว มาลองพูดตามดูนะครับ Had I known you were having trouble, I could have lent a hand.
อีกสักตัวอย่างนะครับ Could you lend me a hand with the books, please? Could you lend me a hand with the books, please? คุณช่วยผมยกหนังสือได้ไหมครับ ลองพูดตามนะครับ Could you lend me a hand with the books, please? แน่นอนว่าเราสามารถใช้ a hand ได้กับ verb อื่นๆ เพื่อบอกว่าให้ความช่วยเหลือ หรือขอความช่วยเหลือ อย่างเช่นตอนที่เราเห็นเพื่อนกำลังยกของเยอะแยะ แล้วเราอยากจะเข้าไปช่วย เราอาจจะถามว่า Need a hand with those? Need a hand with those? อยากให้ช่วยยกไหม หรือ Do you want a hand with the children? Do you want a hand with the children? เธออยากให้ฉันช่วยดูเด็กไหม I used to give Sam a hand with the catering. ฉันเคยช่วยแซมดูแลเรื่องการจัดเลี้ยงอาหาร สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสำนวนสุดท้ายสักครู่นะครับ Give someone a hand คือถ้าเราเติมคำว่า big b i g big ที่แปลว่าใหญ่เข้าไป ความหมายจะเปลี่ยนไปทันทีครับ คำว่า give someone a big hand ไม่ได้แปลว่าให้มือใหญ่ หรือช่วยเหลืออย่างหนักนะครับ แต่ to give someone a big hand เป็นสำนวนที่ใช้ส่งสัญญาณให้คนปรบมือชื่นชมนั่นเองครับ To give someone a big hand means to applaud one extensively, often as to show approval or appreciation. คำว่าปรบมือเราอาจจะใช้ว่า give someone a big hand หรือ applaud ก็ได้นะครับ A P P L A U D applaud เราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้สำนวน give someone a big hand ครับ Let's give our special guest a big hand. Let's give our special guest a big hand. ช่วยส่งเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญพิเศษของเราหน่อยครับ มาลองพูดทวนสำนวนที่เกี่ยวข้องกับ a hand อีกรอบนะครับ Need a hand with those? Do you want a hand with the children? I used to give Sam a hand with the catering. Let's give our special guest a big hand. มีอีกสำนวนหนึ่งที่ใช้คำว่า hand เพื่อพูดถึงการช่วยเหลือก็คือ hold someone's hand. Hold H O L D someone's hand. Hold someone's hand แปลตรงตัวก็คือกุมมือจับมือนั่นเองครับ If you hold someone's hand in an unfamiliar or difficult situation, you help and support them.
เรามักจะใช้สำนวน hold someone's hand เมื่อพูดถึงการช่วยเหลือใครให้ผ่านสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย unfamiliar situation หรือสถานการณ์ที่ยากลำบาก difficult situation ได้ เช่น ในการต้อนรับพนักงานใหม่ หัวหน้างานอาจจะมีการจัดให้พี่เลี้ยงคอยดูแลพนักงานใหม่คนนั้น ผู้จัดการฝ่ายขายอาจจะบอกพนักงานขายคนใหม่นั้นได้ว่า Tony will hold your hand through the sale, deal with offers, and advise on any problems. Tony will hold your hand through the sale, deal with offers, and advise on any problems. โทนี่จะเป็นคนคอยช่วยเหลือคุณเรื่องการขาย โปรโมชั่นสินค้า และคอยให้คำแนะนำที่เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ นั่นเอง มาดูที่สำนวนถัดไปกันดีกว่าครับ การที่คนที่ผู้ใหญ่กว่า หรืออาวุโสกว่า คอยให้ความช่วยเหลือ คอยดูแลอีกฝ่ายหนึ่ง ภาษาอังกฤษเราอาจจะใช้สำนวนอีกสำนวนหนึ่งได้ก็คือ take someone under your wing. Wing W I N G wing ที่แปลว่าปีกนั่นเองครับ If you take someone under your wing, you start to look after them and make sure they are well and have what they need. ให้นึกภาพตามนะครับว่า เหมือนกับแม่ไก่ที่ใช้ปีกของตนเองคอยคุ้มครองเหล่าลูกเจี๊ยบนั่นเองครับ มาฟังตัวอย่างประโยคกันครับ Sally's uncle has taken her under his wing. อีกครั้งนะครับ Sally's uncle has taken her under his wing. ลุงของแซลลี่คอยดูแลปกป้องแซลลี่ Maya was a little bit lonely at the time, so Josh took her under his wing. Maya was a little bit lonely at the time, so Josh took her under his wing. ตอนนั้นเมย่าค่อนข้างโดดเดี่ยว จอชจึงคอยดูแลเธอ มาพูดตามทั้งสองประโยคกันครับ Sally's uncle has taken her under his wing. Maya was a little bit lonely at the time, so Josh took her under his wing. ได้เรียนรู้สำนวนที่เป็นแง่บวกเกี่ยวกับการช่วยเหลือไปหลายสำนวนแล้วนะครับ ลองมาฟังสำนวนอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ แต่เป็นในแง่ลบกันบ้างดีกว่าครับ Bend over backward. Bend over backward. B E N D bend. Over O V E R backward B A C K W A R D. If you bend over backward, you try very hard to please someone or achieve something, even when it causes you trouble. Bend over backward ก็คือการทุ่มสุดตัวนั่นเองครับ แม้ว่าการทุ่มเทนั้นอาจจะก่อให้เกิดปัญหาแก่ตนเอง เราลองมาฟังตัวอย่างประโยคกันครับ We bent over backward to make them feel welcome and they didn't even thank us once. ประโยคยาวนิดนึงนะครับ มาฟังกันอีกรอบ We bent over backward to make them feel welcome and they didn't even thank us once. พวกเราทุ่มสุดตัว ที่จะทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แต่พวกเขาก็ไม่เคยเลยแม้แต่จะขอบคุณพวกเราแม้แต่สักครั้ง I've been bending over backward trying to help you, and this is all the thanks I get. I've been bending over backward trying to help you, and this is all the thanks I get. ฉันทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยเหลือเธอทุกวิถีทาง แต่นี่หรอคือสิ่งที่เธอตอบแทนฉัน สังเกตนะครับว่าทั้งสองสำนวนจะมีน้ำเสียงประชดประชัน ให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามดูครับว่าการที่เรา bend over backward ก็คือการบิดตัวโค้งตัวไปด้านหลัง ซึ่งผิดธรรมชาติสรีระของมนุษย์ใช่ไหมครับ เป็นการบอกว่าเราตั้งใจทุ่มเททำอะไรไปสุดตัวเกินตัวนั่นเองครับ มาลองพูดตามทั้งสองประโยคกันดูครับ We bent over backward to make them feel welcome, and they didn't even thank us once. I've been bending over backward trying to help you, and this is all the thanks I get. อีกสำนวนหนึ่งที่ครูวิกเตอร์อยากจะพูดถึงก็คือ look the other way. If someone looks the other way, they deliberately ignore something bad that is happening when they should be trying to deal with it or stop it. You usually use this expression to suggest that this is a bad thing to do. Look the other way ก็คือการที่เราเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นั่นเองครับ ทั้งๆที่เรารู้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็เลือกที่จะเมินเฉยใส่สถานการณ์นั้น มาฟังตัวอย่างประโยคนะครับ Top executives are fully aware of the situation, but they just look the other way. Top executives are fully aware of the situation, but they just look the other way. ผู้บริหารระดับสูงก็ทราบถึงสถานการณ์ แต่กลับเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ อีกตัวอย่างนะครับ You can't just look the other way if you know that your child has done something wrong. You can't just look the other way if you know that your child has done something wrong. คุณจะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ได้นะ ถ้าคุณรู้ว่าลูกของคุณทำอะไรผิด เราได้เรียนรู้สำนวนที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือไปหลายสำนวนแล้วนะครับ ถัดไปครูวิกเตอร์อยากนำบทความที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือมาเล่าสู่กันฟังครับ Various studies have confirmed the strength of the connection between altruism and well-being. มีงานหลาย ๆ งานนะครับที่เป็นงานวิจัย เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ ระหว่างการช่วยเหลือผู้อื่น และสุขภาพของผู้ที่ช่วยเหลือคำว่า altruism altruism A L T R U I S M altruism แปลว่า ความอบอ้อมอารี ความเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองครับ In nineteen ninety-nine, the behavioral medicine specialist Carolyn Schwartz and her colleagues divided multiple sclerosis patients into two groups and had members of one group call members of the other regularly to provide them with emotional support. มีงานวิจัยหนึ่งนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณแคโรลิน ชวอร์ตส์กับเพื่อนร่วมงานของเขาได้แบ่งแยกผู้ป่วยจากโรคเส้นเลือดตีบเป็นสองกลุ่มครับ โดยที่ให้ผู้ป่วยกลุ่มแรกคอยโทรศัพท์ไปหาผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่ง เพื่อคอยให้ emotional support หรือการให้กำลังใจนั่นเองครับ คุณแคโรลินคอยติดตามผลการวิจัยอยู่ถึง สาม ปีครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นฝ่ายโทรศัพท์ไปหาอีกกลุ่มหนึ่ง รายงานความเปลี่ยนแปลงถึงสภาพจิตใจครับ They reported profound improvements in their self-worth and their moods. They seemed to be blossoming. มีคำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับผมก็คือคำว่า self-worth คำว่า worth W O R T H worth ก็คือคุณค่าครับ เวลาเราพูดถึง self worth คือการเห็นคุณค่าของตนเองครับ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า blossom B L O S S O M blossom คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า blossom เวลาเราใช้กับดอกไม้ เช่นดอกซากุระ ภาษาอังกฤษก็คือ cherry blossom ทีนี้เมื่อคำว่า blossom เราใช้กับดอกไม้ก็คือดอกไม้บาน แต่เมื่อสักครู่เราพูดถึงอารมณ์ของคน They seem to be blossoming ก็คือพวกเขามีอารมณ์เบิกบานนั่นเองครับ They talked about how helping other people had transformed their experience of multiple sclerosis from something that victimized them to something that enabled them to a positive force in the world. ผู้ป่วยเหล่านี้ครับ รู้สึกว่าการที่เขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ได้เปลี่ยนมุมมองที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อนะครับผม หรือ victim V I C T I M victim จากที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของโรคร้าย กลับมองว่าตัวเองได้เป็นพลังบวกที่สำคัญให้กับโลกใบนี้ครับ A positive force in the world.
มีอีกงานวิจัยหนึ่งนะครับที่รายงานผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากเลยก็คือ การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นประจำสามารถช่วยต่ออายุขัยและชะลอการเสียชีวิตได้ครับ Research suggested that in best case scenarios, regular helping may even help stave off an early death. คำว่า stave off S T A V E stave O F F off stave off แปลว่าขจัด ยับยั้ง ชะลอนะครับ When you stave off something, you stop an unwanted situation from happening, usually temporarily. มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งของสำนวน stave off กันนะครับ We were hoping to stave off these difficult decisions until September. อีกครั้งนะครับ We were hoping to stave off these difficult decisions until September. เราหวังว่าจะสามารถชะลอการตัดสินใจยากๆเหล่านี้ไปจนกว่าจะถึงเดือนกันยายน มาฟังการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่นและความสัมพันธ์เกี่ยวกับสุขภาพกันต่อครับ มีนักวิจัยสองคนครับ ชื่อคุณ Alex Harris กับ Carl Thoresen คุณ Alex กับคุณ Carl ได้เก็บข้อมูลวิจัยระยะยาวครับที่เกี่ยวข้องกับอายุขัยของผู้ที่ให้ข้อมูลในการวิจัยถึงกว่า เจ็ดพัน ชีวิต Alex Harris and Carl Thoresen found that frequent volunteers had a nineteen percent lower mortality risk than those who never volunteered when the subject's level of social support are taken into account. เมื่อนำปัจจัยเรื่องการช่วยเหลือสังคมมาพิจารณานะครับ ทั้งคู่พบว่าผู้ที่ทำงานอาสาเป็นประจำ ทำงานจิตอาสาเป็นประจำ มีอัตราความเสี่ยงการตาย ต่ำกว่าผู้ที่ไม่เคยทำงานอาสามาเลยถึงร้อยละสิบเก้าครับ คำว่า mortality risk คือความเสี่ยงในการเสียชีวิตครับ mortality M O R T A L I T Y mortality คือการเสียชีวิต การตาย เป็นคำนามที่มาจาก adjective คำว่า mortal mortal M O R T A L mortal หรือ mortal ที่แปลว่าเสียชีวิตได้นั่นเองครับ ในบางบริบทเราอาจจะใช้คำว่า mortal เป็นคำนาม แปลว่ามนุษย์ก็ได้นะครับ คำตรงข้ามกับคำว่า mortality ก็คือ immortality นั่นเองครับ คำว่า immortality ก็คือการเป็นนิรันดร์ การเป็นอมตะนั่นเอง เมื่อเราเปลี่ยน immortality เป็น adjective หรือคำนามเราอาจจะใช้คำว่า immortal เพื่อยกย่องสรรเสริญบุคคล หรือผลงานของบุคคลไหนที่มีคุณค่าเป็นอมตะนิรันดร์กาลก็ได้ครับ มาฟังตัวอย่างกันครับ She is one of the immortals of the classical opera. อีกครั้งนะครับ She's one of the immortals of the classical opera. เธอเป็นหนึ่งในบุคคลอมตะในวงการ classical opera มาฟังกันต่อถึงผลการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่นกันดีกว่าครับ While many survey studies have found more or less strong associations between helping and happiness, psychologist Sonja Lyubomirsky wanted to test the connection in a real-world settings. She asked students to carry out five random acts of kindness of their choice every week for six weeks. นักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าซอนยา ยูโบเมียสกี้ประจำมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เขาสนใจที่จะทดลองความสัมพันธ์ ความเชื่อมโยงของการช่วยเหลือผู้อื่น และระดับความสุขของผู้คนครับ คุณซอนยาได้ให้นักศึกษามหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียไปทำงานจิตอาสาใดๆก็ตามก็ได้ครับ ห้า อย่างในทุกๆสัปดาห์ เป็นเวลา หก สัปดาห์ติดต่อกัน มีสำนวนที่น่าสนใจเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือสำนวนที่ว่า random acts of kindness คำว่า random R A N D O M random แปลว่าสุ่ม เรามักจะใช้ random เพื่อที่จะใช้อธิบาย การกระทำใดๆก็ตามที่เราทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ก่อประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น Random acts of kindness. They could choose anything that benefited others, from making a homeless person a meal to helping a kid with school assignments. งานจิตอาสาเหล่านั้นจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารให้คนไร้บ้านไร้ที่อยู่ หรือช่วยนักเรียนทำการบ้าน สิ่งที่น่าสนใจของผลลัพธ์ก็คืออะไรรู้ไหมครับ คุณผู้ฟัง ในแต่ละสัปดาห์ที่นักศึกษาจะต้องทำงานจิตอาสา ห้า อย่าง นักศึกษาที่ช่วยเหลือผู้อื่น ห้า ครั้งในวันเดียวกัน รายงานว่าตัวเองมีความสุข หัวใจพองโตเป็นพิเศษครับ They reported to have experienced higher levels of happiness when they performed all five kind acts in one day. Interestingly, though, students who spaced the kind acts out, performing them on different days, didn't experience the same happiness boost. สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลการวิจัยนี้ก็คือ กลุ่มนักศึกษาที่เลือกจะทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมแบบไม่ติดต่อกัน อยากทำวันไหนก็ทำ กลับไม่ได้สัมผัสถึงความสุขที่เพิ่มขึ้นครับ คำว่า boost ในที่นี้เป็นคำนาม B O O S T boost แปลว่าการเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เราลองมาฟังตัวอย่างอื่นๆของคำว่า boost กันครับ Passing my driving test was such a boost to my confidence. Passing my driving test was such a boost to my confidence. การสอบใบขับขี่ผ่านช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ฉันได้เยอะเลย Boost สามารถใช้เป็นคำกริยาได้เช่นกัน I try to boost his ego by praising his cooking. ฉันพยายามเพิ่มความมั่นใจให้เขาโดยการชมฝีมือทำอาหารของเขา มาลองพูดตามทั้งสองประโยคกันดูนะครับ Passing my driving test was such a boost to my confidence. I try to boost his ego by praising his cooking. เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีนะครับว่า ผลการวิจัยดันออกมาว่าอัตราความสุขของคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นติดต่อกัน จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่กับคนที่นานๆทำทีกลับไม่ได้สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆเลย อย่างไรก็ตามนะครับ งานวิจัยหลายๆชิ้นเลย ล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การช่วยเหลือผู้อื่น ส่งผลดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเรา The social psychologist Sarah Conrath of the University of Michigan notes that helping others may signal our bodies to release pleasurable chemicals such as oxytocin. นักจิตวิทยาสังคม คุณ Sarah Conrath ได้บอกไว้นะครับว่าการที่เราได้แบ่งปันน้ำใจ ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนรู้จักหรือคนแปลกหน้า อาจจะส่งผลช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเคมีแห่งความสุขนะครับ ตรงนี้ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า release pleasurable chemicals release pleasurable chemicals คำว่า pleasurable มาจาก pleasure P L E A S U R E pleasure ก็คือความสุขสมอารมณ์หมายนั่นเองครับ สารเคมีแห่งความสุข ชื่อเฉพาะของมันก็คือออกซิทอกซินนั่นเองครับ ทีนี้คุณ Sarah Conrath ยังบอกต่อไปครับว่า The boost we get may also mute our stress response, causing us to release fewer jarring stress hormones such as cortisol and norepinephrine. นอกเหนือจากร่างกายเราจะสามารถหลั่งสารเคมีแห่งความสุขได้แล้วนะครับ การที่เรามีความสุขเพิ่มขึ้นมันอาจจะช่วยยับยั้งความเครียดต่างๆได้ครับ ทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีแห่งความเครียดน้อยลงครับ สารเคมีแห่งความเครียดต่างๆเนี่ยก็จะมีจำพวกคอร์ติซอลนะครับผมแล้วก็นอร์เอพิเนฟรินนั่นเองครับ วันนี้ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์สำนวนมากมายที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่นครับ แถมยังได้ฟังงานวิจัยเกี่ยวข้องที่น่าสนใจนะครับ ในเรื่องความสุขที่เกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่น ครูวิกเตอร์อยากจะชวนทุกคนให้แสดงความรักแก่เพื่อนมนุษย์ ด้วยการช่วยเหลือกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรักใกล้ตัวหรือคนแปลกหน้านะครับ ถ้าพวกเราทุกคนช่วยเหลือแบ่งปันความรักให้แก่กันและกัน โลกของเราก็คงจะเป็นโลกที่น่าอยู่มากนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ ครูวิกเตอร์ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูวิกเตอร์ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำ หรือรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถคลิกเข้าไปที่ เอ็ม โอ อี เรดิโอ ไทย ดอท เน็ต เพื่อรับฟังได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับครูวิกเตอร์ใน episode หน้ากับ